สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เป็นหมัดใหม่ทุกคน โอ้โห น่ารักมาก เท่ ระเบิด นั่นแหละ เอาเป็นว่าจุ่มเลยค่ะ 3 ทอถาวร ไม่พูดแหละ ทุกคน เราพูดแล้วรู้สึกมึนงง ว้าย อุ้ย แล้วคือทำไมไม่ออกหมัดล่ะคะ งงมาก โอ้โห ไม่ออกหมัดค่ะ อุ้ย ได้มาค่ะ อันนี้มีแล้วนะคะ ก็ได้เป็นน้องคนนี้แทน 11 วัน ไปค่ะ จุ่มต่อไป อันนี้มีลดราคานะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ว่าหมัดใหม่นี้หมดกี่เพชร เอาจริงๆว่าหมัดเพิ่งเข้าปะ หมัดอันนี้นะคะ เข้าก่อนใครเลยนะคะ เอาจริงๆว่าหมัดอันเก่ายังไม่ออกเลย เนี่ย หมัดอันเก่าอันนี้ออกปุ๊บ อันนี้เข้ามาเลย ใช่ เพราะว่าอันนี้มาล่วงหน้า3วันนะคะ
Wow.
โอ้ย เดี๋ยวนี้เขาเปิดหมัดให้จุ่มนานอยู่นะทุกคน ปกติจะแบบ7วันอะไรอย่างงี้ปะ 7วัน 14วัน อุ้ยได้แล้วอันที่2ทุกคน ออกอย่างง่ายดายค่ะ เอ้ย เย้ ว้าว อุ้ย รับเลยค่ะ อันนี้ ไอซ์วอล ไอซ์วอล อันนี้เท่จังเลย แต่เราชอบมีปัญหากับขอบไอซ์วอลค่ะ เราชอบวิ่งติดขอบไอซ์วอลอะ แต่อันนี้สวยนะ ว่าไม่ได้ สวมใส่ไปเลย โอเค ไปค่ะ อันสุดท้ายสำหรับหมัดของเรานะคะ เราน่าจะคิดว่านะคะ หมัดอันนี้หมดไม่เยอะเท่าไหร่หรอกเนาะ อือฮึ ปริง โอ้โห นี่เลยนะคะ จริงๆเราก็มีการันตีข้างล่างนี้นะคะ เห็นปะ อีก104ครั้งนะคะ จะเป็นการันตี แต่ว่าเราคิดว่าน่าจะ ถ้าดวงแย่ขนาดนั้นอะควรไปทำบุญปะ เนาะ ไม่การันตีหรอก เชื่อเราดิ เนี่ย ดูดิ มันน่าไปอีก เอาจริงๆปะ เหมือนจะการันตีเลยเนี่ย <laughs> เฮ้ย เอา ฮะ เราอยากรู้ว่าเพื่อ คือหมัดมันจะออกอยู่แล้วอ่ะ คือเพื่ออะไรคะ คือหมัดมันจะออกอยู่แล้วอ่ะทุกคน <laughs> แล้วคือโทเค็นไม่ถึง3เท่า ถึงแค่อันนี้มีแล้วเฉยเลย โอ้โห ทุกคน โอเคค่ะ ก็เอาเป็นว่าเราดวงดีละกัน จบแค่นั้นแหละ เย้ เดี๋ยวเราไปเล่นให้ดูว่าจะโหดสักแค่ไหน
A few moments later.
สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เจอกับแรงเย้ แต่ว่าวันนี้มาเล่นกัน2 คนนะคะ
ไปตรงนั้นสู่สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
แล้วก็สุ่มอีก2 คนค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะ เราอยากเจอเพื่อนที่แบบสุ่มไปนะคะ คือมีคอมเมนต์มาเยอะมากเลยนะว่าแบบสุ่มไปนะคะ
Wow.
เจอแต่แบบทีมที่ไม่ดีนะคะ แล้วก็แรงที่ต่ำกว่าเรานะคะ แต่ว่าเราจะลองสุ่มมาดูว่าเราจะเจอทีมที่ดีหรือเปล่า ลองดูนะคะทุกคน ตอนนี้เราเป็นหัวตี้โดดนะคะ เราโดดที่หอนาฬิกาเลยค่ะ ไม่มีคนเลยทุกคน เย้ ฟาร์มสบายๆเลยนะคะแบบนี้ และก็มี AirDrop นะคะ ครบรอบ8ปี แล้วก็มีเค้กด้วยนะคะ เค้กเนี่ยก็จะมีหมวกนะคะ หมวกที่เราเคยอธิบายไปในคลิปสั้นแล้วนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ไปดูคลิปสั้นก็ไปย้อนดูคลิปสั้นได้นะ แต่ละหมวกมันจะมี buff ของมันนะคะ ก็กดไปที่หมวกนะคะ แล้วก็จะเห็น buff ของแต่ละหมวกจะไม่เหมือนกันค่ะทุกคน แต่ตอนนี้เราเจอหมวกแค่เพิ่มเหรียญนะคะ กับเพิ่ม EP นะคะ เจอแค่2หมวก ขออนุญาตกอไปตอนบวกกันเลยละกันนะคะ
Wow.
ไปกดเปิดดาบราชันมานะคะ แล้วก็เผลอไปเห็นคนข้างบนนี้นะคะ เราก็เลยกระโดดขึ้นไป เรียกว่าอะไร วิ่งขึ้นไปเลยอ่ะ เดี๋ยวเราจะปาระเบิดละลายไอวอลจ้า รอ มาแล้ว แน่ก่อน นั่นเอง <laughs> เรารู้น่ะ โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน บอกเลยว่าเราเห็นพอดี ตาเราไวมาก VSS จ้า โอเค ทิ้งกระสุนไปนะคะ ไม่มีกระสุนแหละ โอเค เอาแค่นี้ก่อนก็ได้ค่ะ <laughs> มีกระสุนอยู่แค่นี้ ไปจ้า เดี๋ยวจะวิ่งตรงไปโพชินกเลย มีคนด้วยค่ะ เราคิดว่าน่าจะเป็นบ้านชุบนะคะ นี่นี่นี่ เดี๋ยวเรายืนค้างแสงไปด้วย แล้วก็ยิงไปด้วยนะคะ ยิงไกลๆ นี่เจอค่ะ นี่ เป็นยังไง 1คิวฮะ ไม่ได้ดิ เขาชุบกันค่ะทุกคน ไม่เป็นไรค่ะ เราขอยืนค้างแสงก่อน <laughs> คือยังไม่มีเกาะเลยค่ะ ยังไม่มีเกาะไม่มีหมวกเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะโค้งให้เพื่อนอยู่ไกลๆนะคะเพื่อน เราช่วยเพื่อนอยู่นะ เพื่อนไม่ต้องตกใจนะคะ เพื่อนไม่ต้องตื่นเต้นนะ <laughs> โอเคค่ะ นี่นี่นี่ทุกคน ไม่เจอใครเลยค่ะ โอเค คลังแสงก็เปิดนานเกิน โอ้ ยิงไปฮะ เพื่อนเราโดนยิงนี่นะ นี่ เดี๋ยวจะวัดให้ดูทุกคน วัดเลย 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 ไม่วัดเนี้ย <laughs> เลือดลดโคตรเยอะค่ะ โอเค เปิดอันนี้วัด <laughs> นี่นี่นี่ทุกคน คือเลือดแทบหมดตัวค่ะ ตอนนี้เราไปเก็บของกันดีกว่า เขาน่าจะมีในบ้านนะคะ อย่างน้อยประมาณ3คนค่ะทุกคน โอเคค่ะ เราเก็บของอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในเลย เราจะดันไปแล้วนะ เย้ มีไหม ยังไม่มี มุมที่ยิงได้นะคะ เราคิดว่าน่าจะต้องดันไปดีกว่า เอาเพื่อน เพื่อนขึ้นไปทำไมอ่ะ <laughs> ดงตีนเลยนะเพื่อน นี่ทางนี้2คนค่ะ คนเดียว คนเดียว เดี๋ยวชุบเพื่อนก่อนค่ะ อ้าว ทำไมมันเด้งออกอ่ะ เอ้า เอ้า ฮะ คือเราเพิ่งรู้ว่าถ้าสมมติว่าโดนระเบิดอะมันจะออกจากหน้าบ้านอะทุกคน หน้าบ้านคืออะไร หน้าที่ซื้ออะค่ะเอาแล้วเพื่อนโดนอะไรอะ นี่ โอ้โหล้มคู่ค่ะ โอเคค่ะ ถือว่ากำลังดี มาค่ะ เขาน่าจะอยู่คนเดียวนะ เราคิดว่า เพราะว่าข้างบนอะอาจจะตุยไปแล้วสักอย่างหนึ่ง โอเค พันยานะคะ แล้วก็เดี๋ยวชุบเพื่อนไปเลย แล้วทำไมเพื่อนเราโดนลูกซองยิงไกลจังคะ เมื่อกี้เราได้ยินเสียงลูกซองเว้ยทุกคน งงเลย คืออยู่ปะเนี่ย <laughs> ไม่มีแล้วเนาะ นี่ค่ะ เป็นศพที่เรายิงทิ้งไว้ นะ ใช่ไหม เราคิดว่าน่าจะไม่มีแล้วนะคะ โอเค เก็บของก่อน <laughs> ฟาร์มของค่ะ จุ่มของไปเลย โอเค เราจะมาตรงนี้เลยนะคะ คือเรานั่งฟาร์มของนานมากทุกคน นี่ โอ้โห แล้วคือเรายิงไปตั้งเยอะ โดนล้านฮะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะไปชุบเพื่อนตรงนี้ก่อนนะคะ เอ้า เพื่อนเราโดนอะไรอ่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เราไปชุบเพื่อนก่อน อีกคนนึงน่าจะยิงอยู่นะคะ เบอร์4น่าจะยิงอยู่ค่ะ โอเค ชุบเพื่อนเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปช่วยเพื่อนเบอร์4ก่อน อยู่ไหนอะคะ อยู่บ้านแอลเหรอ เออตุยแล้วค่ะ เรียบร้อยทุกคน ฟาร์มของต่ออีก <laughs> โอเคค่ะ เรามาที่พีคนะคะ เปิดดาบราชันอันที่2 เย้ แล้วเราก็มีเกาะ 60 เกาะแล้วทุกคน มาเลยนะคะ เราจะวิ่งหาคนกันต่อไป เราเห็นเพื่อนเรายิงนะคะ ตรงข้างไหล่เขานี้อาจจะมีคนนะ มาเลย มาเลย เดี๋ยวเราจะขออนุญาตดูคนก่อนนะคะ นี่นี่นี่ทางนี้ค่ะ เขายิง มาค่ะ นี่ ยิงเปิดไป1นัดค่ะ 23 damage นี่ข้างหน้าเรา ตั้งไอวอลดันไป ไอวอลเสือ ดีมาก ยิง ตึ้งตึ้งตึ้ง โอ้ โดนกระทะแตกเลยฮะ <laughs> โอเคค่ะ ได้อีก1คิวนะคะ 3 คิวแล้วทุกคน โอ้ย อยู่ที่นั่นค่ะ ที่ข้างล่างนี้ โอเค ได้อีก1คิวค่ะ ซ้ำหน่อย ซ้ำหน่อย สวย เดินบนบ้าน บนบ้าน นี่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  โอ้โห บอกเลยว่า VS โคตรแรงทุกคน คือ นี่ ยิงไปค่ะ ยิงไปค่ะ ยิงไปเลย โดนระเบิดไฟตุยแน่ โอเค เพื่อนเราไปยิงแล้วค่ะ เป็น assist นะคะ นี่ข้างล่างนี้ แล้วก็ตรงนี้นะคะ แล้วก็ด้านซ้าย นี่นี่นี่ ตึ้งตึ้งตึ้ง เขากดดูดเลือดค่ะ ค่ะ เรียบร้อยค่ะ อีก1คิว นี่ค่ะ อีก1คิว สวย เขาน่าจะบวกกันอยู่นะคะ ตรงข้างหน้าเราอะ ซ้ำก่อนด้านซ้าย เดี๋ยวโดนลัดคิวค่ะ <laughs> โอเคค่ะ น่าจะมีตรงนี้อีก1คิว โอ้ เขาขับรถหนีค่ะ ตึ้งตึ้ง โอ้โห ไม่ได้ค่ะ ต้องเอาปืนนี้ สวยทุกคน เย้ ตึ้งตึ้ง โอ้โห ระยะไกลเกินค่ะ ไม่ถึง โอเค ระยะไกลเกินไม่ถึงนะคะ แย่มากเลย โอเค ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราก็ค่อยๆเข้าวงมาด้วยนะคะ วงมันอยู่ทางนี้ด้วย โอเค ท ขวานี้มีคนนั่งอยู่ โอ้โหทำไมไม่ตุยอ่ะคือใครร้อนไม่ทำงานถ้าใครร้อนไม่ทำงานคือไม่ตุยนะคะ อ่ะฟาร์มกระสุนก่อนนิดนึงนะคะยิงไปเยอะละ <laughs> โอเคด้านซ้ายหลังต้นไม้ตึ้งตึ้งตึ้งเรียบร้อยค่ะหลังต้นไม้ค่ะอันนี้เราน่าจะไปแบบว่า ยิงลัดคิวใครเขา เรียบร้อยค่ะหลังต้นไม้ตุยค่ะเหลือข้างบนเขาตรงนี้นะคะเราต้องวิ่งระวังนิดนึงนะคะทุกคน โอเคมาแล้ว ยังไม่เห็นใครนะคะ โอเคตรงนี้อ๋อคนนี้เขาตุยแล้วค่ะแต่น่าจะตุยจากคนอื่นเพื่อนเรามั้ง หรือเปล่าไม่แน่ใจค่ะ โอเคเดี๋ยวเราจะวิ่งไปข้างหน้านี้นะคะเรารู้สึกว่าต้องอยู่ที่สูงนะคะถึงจะดีเราจะไม่วิ่งไปข้างล่างเราจะวิ่งไปที่สูงตรงนี้ค่ะ อ้อมขวาไปอาจจะออกวงนิดนึงเจอค่ะยิง สวยโอ้โห ทุกคนเราลองไปเล่นมาแล้วนะคะไม่มีใครรอดอะยิงไม่ได้เลยเวอร์มากอุ้ย มาดิอีกหนึ่งคิวหมดตี้ คือถ้าไม่มีใครรอดมันยิงไม่ได้จริงๆนะคะบอกเลยว่าปืนดีแค่ไหนอะก็ไม่ตุยนะคะเรารู้สึกว่าไคลอสสำคัญมากโอเคค่ะเดี๋ยวเราดันไปให้เพื่อนเขาพันยาอะไรให้เรียบร้อยนะคะ มาแล้วดันมาแล้วค่ะ นี่ตรงนี้โอ้จะขึ้นไปข้างบนหน่อย เดี๋ยวโดนวงกัดเยอะเกินค่ะเจอยิงตึ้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 งมีหลังค่ะปิดไอวอลก่อน แล้วก็ซ้ำก่อนนะคะ โอเคซ้ำแล้วปิดไอวอลอีกหนึ่งทีแล้วพันยาก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวคนในวงยิงนะทุกคน โอเคพันยาเรียบร้อยแล้วนะคะข้างล่างนี้หรอเอ้า ไม่เห็นเลยตรงไหนอะคะ ข้างล่างอ๋อตรงนี้ค่ะน่าจะตรงนี้นะ ยิงโอ๊ะตกทุกคนเราพลาดตกค่ะไม่เป็นไรยิงไปเลยโอ้โหทุกคน ทำไมปืนอันนี้ไม่แรงเลยอ่ะเพื่อนเพื่อนชุบเราแล้วนะคะด้วยปืนแบบฮิวไวนะคะอุ้ยแล้วเพื่อนโดนยิงโอ้โห แล้วเราไปไม่ทันเลยฮะ จบเลยทุกคน ไม่เป็นไรค่ะเหลือเพื่อนสาวสวยเราอีกหนึ่งคนนะคะสาวสวยเราจะพาที่หนึ่งมาให้ได้ไหมเดี๋ยวจะไปชมกันนะคะ เจอค่ะยิงสาวสวยของเราปิดตี้ไปได้หนึ่งตี้หนึ่งคิวจ้าข้างหน้านี้ยิงล้มไปได้อีกหนึ่งจ้า โหดมากเก่งมาก โอเค และสาวสวยเราก็วิ่งเข้าวงไปนะคะสาวสวยเราเห็น มี อันตัวอันนี้เข้าวงมาตัวอันนี้นี่ค่ะโดดยิงไปหนึ่งโดดยิงไปหนึ่งยังไม่โดนตั้งไอวอลไปฮะโดดยิงไปอีกหนึ่งโอ้โหโดนยิงหลังโอ้โหหลังทะลุเลยฮะ <laughs> ตั้งไอวอลสู้ๆเพื่อน อ้อมขวามาโอ้โหเรียบร้อยฮะไม่เป็นไรนะคะทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะกับหมัดอันนี้เรารู้สึกว่าเสียงก็ไม่ได้แบบไม่ได้น่ารำคาญนะคะไม่ได้ดังมากก็ใครที่อยากจุ่มนะคะหมัดใหม่เตรียมเพชรไว้เล ย ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ดูคลิปมาถึงตอนท้ายคลิปนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดใจกดแชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันได้นะคะ และเราก็ย้ายมา stream ใน YouTube แล้วนะคะ ใครที่อยากเล่น stream ได้ของรางวัลนะคะ มาเล่นได้เลยจ้า